ยุ้ยบ่สาย ทุกคนตอนนี้กลับแต่วังเวียงมาแล้วเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วมาเบิ่งกอง
แล้ว
ก็
ประตูเปิด
ประตูเปิดอยู่ทั้งที่บ่มีไผอยู่
เอง
ก็เลยคิดว่ามีคนเข้าไปแต่ก็จะขี่รถไปเบิ่งแต่สัตว์มันมีสิ่งลึกลับกว่านั้น
เออ ลมแฮงมันก็สามารถเปิดประตูหัวได้พุ่นน่ะ
เออประตูหัวเขา
แล้วกล้องสั่นแฮงบ่ละตอนนั้น แล้วแบบก็ฝนตก
กล้องบ่ได้สั่นแฮงเท่าตอนอันประตูยังบ่เปิดซ้ำ
แล้วประตูก็แบบคอยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเปิด
อืมเลื่อนไปแบบ
ใครจะมีกล้องเนาะคันบ่มีกล้องกล้องเขาคือสิงงนะมันเผลอมาเปิดประตูนะ
เออแต่ว่าตอนนี้หั้นบุเจอมันน่าจะบ่มีคนดอกเข้ามา แต่ว่าน่าจะได้ไปงม
ลูกอีมุย
ลูกอีมุ้ยลูกกูมันบ่งมก็ได้
บ่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแบบอันใครประตูเปิดไปนี่มีคนเข้าบ่หรือบ่เข้าก็บ่รู้เทื่อเพราะว่าตอนประตูเปิดนี่บ่มีไผ
กำลังขี่กลับมาห้องบ้านเฮาแล้ว
กำลังกินโรตีแซ่บๆ
กำลังตกเจอมันว่าเอ้า
กูคิดพู้นเลยอยู่บ่อยู่ดีๆกูว่าเมเบิ่งกล้องหน้าเฮือนอยู่
เออดีแต่อีมุยบอกเบิ่งเนาะ
อันลูกกูเอ็นเลยอยู่ว่าซั่นแหละ
แล้วเบิ่งแล้วอั่น
เบิ่งแล้วเห็นประตูเปิดอยู่จ้ะนี่
อุ้ยเฮา ปฏิบัติการซอกลูก
เอ้าเปิดบ่ได้อ๋อมื้อนั้นมันก็แล่นไปเล่นทางนี้แหละแล้วอีจุและอีจุหั้นนะก็พามันกลับทางนั้น
อีจุพามันมาแล้วตี้อีจุอยู่เหือนล่ะ
ไปเบิ่งว่ามา มาสิอยู่เฮือนบ่ทุกคน
มันจิเมื่อยอ้อละบ่หรือว่ามันจิกลับ
ตอนนี้บ่อยาก
อุ้ยออกตั้งแต่สามโมงมึงก็จะเข้าเหือนละตี้
บ่มื้อนั้นจนค่ำ
แล้วแต่คนไปแล้วมัน
โอ้
นี่ทุกคน เข้าไป ใครแต่ยังอยู่เฮือนเนาะเข้าไปก่อน
พี่
ถูกกับเข้าน้อยๆเอ้ย
พี่ยังอยู่ตอนแรกมันเมื่อยพี่มาแล้วที่บอก
โอ้เปียกหมดเลย
มึงก็เบิ่งแต่คนมันแน่ มันก็น่าจะเมื่อยละตัว
มันบ่ได้เปิด
เปียกหมดเลยอ้าวอ้าวยุ้ย
มึงลูกมึงแบบกับแก้มาน่ะ
บ่สา
โอ้
ย
โหตัวบักเนี่ย
เฮ้ยคนหนาวลูก
ลูกอีหมิงแหละสกปรกแบบนี้นะ
เออลูกหมิง
อี
จี
อีจ้า
เนี่ยมันกำลังจะคุบอีตัวหนึ่งอยู่กับแพงฮันขาเคก็ย้อนคุบอันนี้นี่แหละ
อีจูมึงอย่ามาฆ่ากู
อีจุมึงอย่ามาจูบกูนะ
ชีลูกยังอยู่
อี
มึงก็ไปขาบไอ้ตัวใหญ่เกินโอ้
เฮ ย
กูว่าจะเป็นเลยมีห้องการเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
โคตรพีก
เออ แม่น่าจะตุกแกตาย
อี
กูว่ามันตายโดนแล้วได้ฮะ
เซ
ฮันบ่สายบ่มากับมุยเผือก้าวออกหรอก
กูว่ามันตายโดนอยู่บนและเอ็นจูมันคาบแต่วันอื่น
จัว
เด้
นะ
เมื่อกองตอนนี้ คือจิว
กล้องบ่ได้ปิ้นเสื้อเฮา
แล้วทางหลังอัดอยู่ติ
อ่ะ
อี
มาน้ำนอกนั่นกูบ่เฮ็ดแน่นอนสิ่งเลสิ่งเลวร้ายแบบ
กูก็บ่เฮ็ด
เอออุ๊ยอีมุ้ยเพิ่งเห็นเป็นคนแรก
โอ้ยลูกคือสร้างบ่ไปแท้
สู่มันเปียกก็บ่ไปอยู่ทางหลังเหือนเนาะ
แม่นจ้าเอ ตอนนั้นหนนะกูหนนะเห็นฝนมันตกแหงหนนะแล้วกูนะ
เออ
มัดมันแล้วกูเอาอัน อันมัดมันหนนะแล้วไปอันห้อยเสื้ออันโตะอยู่หลังมันหนนะ
อืม เออ
มันก็ย้อนกูย้านมันมาเปียกนะเพราะว่ากูบ่ฮู้กูก็คิดว่าเออมันน่าจะยังน้อยมันบ่ฮู้รีฝนหนนะ
กูรออีละ
อืม
แล้วกูเลยเอามันไปมัดอยู่ข้างหลังบัดตื่นเช้ามากูไขประตูไปเบิ่งมันกัดเสื้อที่กูมัดหนนะแล้วมันก็มาอยู่ข้างหน้า
ขาดหมด อื้อ
แล้วเหลือแต่เสื้อห้อยอยู่อันโต๊ะหันมา
มึงต้องซื้อโซ่มาเวลาเฮาบ่อยู่หั้นนะมัดกับเจ้าทางหลังกับเจ้าจั่งบ่เปียก
มัดคนเข้าของที่ไปหู้มีหมา
แล้วทุกคนระวังหมาหายเด้อเฮือนนี้นะหมาหายแฮง
เออ
หายเหลือเกิน
หายหายว่ะเป็นดาปันหมาแม่
พี่
ตักน้ำมาพ่อเนี่ยน้ำพ่อ
เออ มันเหม็นได้อือมีเจ้านอน
โลกมึงนี่ต้องสกปรกคือมึงเนาะส่งมาซื้อเอียนเออซื้ออีเหม็นซะมึงซีมึงอย่าไปกินนะซี
ทุกคน อย่าอีมุ้ยอีเซ่
แน่นอน
โอ้ก็ใครจะมันเป็นลมแพ้หนนะสู
เออใครแต่ว่าเป็นคนนอก
แล้วใครจะลูกคุณยังอยู่เฮ้ย
มันเมื่อยไปลิ้นมาแล้วจะสามโมงคุณ
เออ กูว่ามันต้องแบบเมื่อยไปลิ้นมาละ
มันแจ้งเตือนนี่เลยจากโมงจากโมงมีคนผ่านเลยนี่เห็นไหมมีคนผ่านมาเนี่ย
ป้าแกเตือนว่ามีคนผ่าน
แล้วก็จับคนได้อีกแต่รอนมาม่าที่นี่
มันจิ มันจับมันจับ
เอ้าเนี่ยมันอยู่นั้นเนาะ
อีซี่รอนมาม่า
น่าสงสาร แม่มึงไม่อาบน้ำให้ไง
มีบอดี้มามันก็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 มานี่นี่
เฮ้ย ตกใจหมดทุกคน
มันก็จับเอาไว้ให้เอาเครื่องนี้มันก็แจ้งเตือนอันนี้ให้เราเบิ่งเลย
นี่
เออ แล้วมันก็คักเนาะ
แล้วมันแคปเขาเลยเหรอ
เออมันอะไรอีมุ้ยมันลืมล็อกกระแจหัวทุกคน
อันนี้ นี่แล้วแล้วกระเจหัวกับกระเจเงือนะหมีห้อยอยู่นี่
อีอีมุ้ย
มึงโง่มามุย
บ่สายอีห่ามุ้ย
ถ้าเขาที่เข้าเงินเขาก็เข้าได้แล้ว
เออ กระแจเหือนก็ห้อยอยู่กระแจหัวแล้วกระแจหัวบ่เซอล็อก
ไปแจ้งกัน
อีสมองเบลอ
เลิกเงินแต่ว่ากระแจนี่ฝากไว้นอกคือเขาติ
เมื่อเช้านี่นะ ห้ามเครื่องมาบักกะหลาย
แล้วกูก็ถามมึงแล้วเด้ว่ามึงบ่ลอกวะ
เกือบเนาะ เกือบเนาะมึงเนาะ ไปเข้าห้องไปลูก สู่บ่สายบ้านนั้นล่ะเฮาอันเอ็ดหลังคาออกมานี่เลยบ่เอ็ดเป็นเทิบหั้นนะเพื่อมันบ่เปียกอย่างเงี้ย
ได้ ได้ เอาเอายิงมาก็เพิ่มมา
เออหากกรรมฮ้อนห้องเนาะทุกคนคันสิว่าเป็นทริปสั้นๆก็บ่ค่อยสั้นก็ยาวอยู่ไปเสียงขวางแด่แล้วก็ไปต่อบางเวียง กลับฮอดห้องแล้วโคตรเหงาหงอยเลย เดี๋ยวจะเก็บเครื่องออกมาซักนอนยังบ่ได้ซักเครื่องหลายเลย แล้วมื้ออื่นก็คิดว่าจะไปไทยต่อ เออ คือมีธุระนี่แหละแต่ที่จริงบ่ได้มีอืมแล้วก็เครื่องเครื่องเก่ายังบ่ได้ซักเลย เครื่องใหม่มาอีกแล้ว มื้ออื่นคิดว่าจะ เอ่อซักเครื่องก่อนแล้วก็จึงออกไปนอกอะไรทำไม เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาอัปเดตใหม่ มื้อนี้เนาะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้
สรุปเหตุการณ์เนาะทุกคนก็คือฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องลมพัดแรงเกินไปแล้วมุ้ยลืมใส่กระแจรั้วเนาะก็เลยว่ามันไขเองก็บ่มีเรื่องหยังเกิดขึ้นนอกจากย้านหมาแล่นหนีแต่หมาก็อยู่ในเรือน
บ๊ายบายทุกค น
สรุปแล้วก็ปกติทุกคน บ๊ายบาย.